อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็นี่เลยเจ้า Giga ของพี่เลยนะสองตัว เดี๋ยววันนี้พี่จะพาเจ้า Giga ตัวหนึ่งเนี่ยไปเดินเล่นรอบๆที่พักกันดีกว่านะครับโอเคไป ว่าแล้วก็เข้าไปที่กรงของเขากันเลยนะครับเป็นกรงแบบเตี้ยๆนะแค่ป้องกันตัวเล็กๆเข้ามาตอดนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เลเวลหกร้อยหกสิบเอ็ดนะครับเป็นตัวเมีย ส่วนตัวนี้ก็เลเวลหกร้อยสี่สิบนะครับเป็นตัวผู้เดี๋ยวเราพาเจ้าตัวเมียตัวนี้ไปเดินเล่นเลยดีกว่า ขึ้นขี่ตัวใหญ่มากเลยนะ ไปเดี๋ยวเราพาออกไปทางที่พี่ทำไว้นะครับ ก็คือ ทาง slope ตรงนี้เลย สำหรับไว้ให้ไดโนเสาร์ในบ้านของพี่ในเวิร์กเนี่ยออกมานะครับเดี๋ยวก็มุดทะลุป่าไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปแถวโซนหิมะเนาะ โอเคเดี๋ยวอาจจะตัดภาพไปนะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งหิมะแล้วนะครับเจอทีเล็กสองตัวเดี๋ยวเราเข้าไปไขว้กันเลยกำลังวุ่นเลยใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปแจมไปกัดปั๊บโอ้โหทีเดียวทีเล็กนอนเลย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน หมาป่าจะมาเหรอนี่ไงกัดซะนี่ไงทีเล็กอีกตัวนะครับขอกัดทีนึง กัด เออตัวนี้เลือดเยอะหน่อยแต่ก็นอนไปนะกัดไม่กี่ทีก็นอนแล้วอ่ะ แถมตอนนี้เฮ้ย level up ด้วยเดี๋ยว up เลยแล้วกันเอา up เป็น อะไรดีอะ ไม่เอาดีกว่า ตอนแรกว่าจะ up stamina นะ up กัดแรงแล้วกันนะครับไปนี่ level up ดีใจคำรามหนึ่งที ไปเดินไปลุยต่อหาตัวไขว้ดีกว่า มีอะไรแรงกว่าทีเล็กไหมเนี่ย แมมมอสก็ธรรมดา มีอะไรไหม อ่ะโอเคไกลๆนี่เจอทีเล็กอีก ตัวสีขาวนี่ เข้าไปโอ้โหสองตัวเลยไปเดี๋ยวเราขอ ให้ stamina ขึ้นแป๊บหนึ่งนะ ไป ขอกัด แจมด้วยคนแจมด้วยโอ้โหกัดสองทีนอนสองตัว กัดแรงมาก เลเวลตอนนี้ก็หกร้อยหกสิบสองแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อ หาตัวใส่หน่อยสิ เฮ้ยข้างหน้าหางยาวๆเจ้าไททันใช่ไหมน่ะ ใช่เลย โอเคไป แต่กัดแถวนี้ต้นไม้มันเยอะอะ เดี๋ยวเรา เดินตามไปก่อนแล้วกันเนาะให้ที่โล่งๆหน่อย โอเคตอนนี้ก็มาถึงที่โล่งๆแล้วนะครับพี่ก็ยังไม่ทำอะไรเจ้าไททันนะ ก็เดินตามมันมาเรื่อยๆหาจุดเหมาะๆเพื่อไขว้สวยๆอะไรเนี่ย เจ้าตัวเล็กตัวน้อยนะ นั่นไงเจ้าไททันตัวมันใหญ่กว่าเจ้ากิก้าของพี่มากเลย โอเค เหมือนมันจะติดเนินตรงนี้นะ เดี๋ยวขอหามุมถ่ายภาพสวยๆหน่อยให้เหมือนไขว้กันหน่อย โอเคเดี๋ยวเราก็ไขว้เลยละกันไป ยักษ์ชนยักษ์นี่โอ้โหกัดแรงมากกัด กัด กัด กัดทีละประมาณ สองพันสี่ร้อย ได้เลยนะถือว่าแรงเลยนี่โอ้โหมันใช้ขาด้วยใช้ขากระทืบแต่พี่ก็ไม่สนใจกัดเข้าไปปั๊บปั๊บ ยกขาสูงเหรอ มาโอ้โหตอนนี้มันสะบัดหางยกขาสูงแล้วมา ฟับฟับมันยกขาแต่เข้าเรานิดหน่อยนะ เราก็กัดไปเรื่อยทำตีมึนกัดไปปึ๊บปึ๊บ อุ้ยแป๊บแป๊บ เลือดมันลดลงอย่างไวอ่ะตอนนี้ ครึ่งหนึ่งแล้วนะ โอ้โห มาเลยอย่างนี้สู้ไหวสบายสบาย มา จะหมุนตัวไปไหนอ้าว ทำท่าจะหนีแล้วเฮ้ย โอ้โหเอาหนีแล้วหนีแล้วแต่ของพี่ stamina หมดเดินตามช้าเลยทีนี้ ขอกัดหางไป กัดไป โอเคกัดหางไปกัดไป ใกล้นอนแล้วนะของมันใกล้นอนเต็มที่แล้ว เจอเจ้าดิปโปดันหน่อยมา เฮ้ย stamina หมดเดินตามไม่ทัน อืม เอาไงอะเนี่ย เออเดี๋ยวหยุดคอยเพิ่ม stamina แป๊บหนึ่งดีกว่า อือหือเดินตามไม่ทันมันเดินเร็วกว่าเรานะ อ่ะเดี๋ยวหยุดคอยก่อน โอ้โห มันกำลังจะนอนมันจะหนีไปไกลไหมเนี่ย เร็วๆ stamina ขึ้นเร็วๆหน่อยหนีไปไกลแล้วเนี่ย โอ้แล้วเดินไป stamina ก็ใกล้จะหมดเจ้ากิก้านี่ถือว่า stamina หมดไวมากเลยนะเนี่ยเดินไม่กี่ก้าว จะหมดอีกแล้ว เนี่ยหมดแล้วหือ อ้าวอ้าวอ้าวดูเหมือนมันติดก้อนหินนะ โอเคเราก็เดินไปแบบเหนื่อยๆแล้วไงเจอหางกัดหางซะเลยกัดก้นกัดหางกัดไป กัด มา ใครจะเป็นเจ้าป่าตัวจริง กัด กัด กัดกัดกัด ไกลแล้วใกล้นอนแล้ว รียบร้อยกระเด็นตกเขาไปเลย โอ้โห ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเจ้าป่าตัวจริง อ่ะ level up เลยนะ up กัดแรงเนี่ยแหละ เฮ้ยสองเลเวลเลย โอ้โห ฆ่าไททันตัวเดียว สองเลเวลเลย สุดยอด แหม โอ้โหมุมนี้สวยมุมนี้สวย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บนาน สะบัดหน้า อ่าสะบัดหน้าอีกทีดิอ่า สะบัด ให้มันดูเหมือนเจ้าป่าตัวจริงหน่อยนี่โอ้โหผู้แข็งแกร่งสุดในปัตตภีนะครับตัวนี้ กีก้าของพี่นี้ สวยงาม โอเคเดี๋ยวเราก็ลงเขากันเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตกเขาเอ้ามันดีดพี่ตกอือหือ โอ้โหแล้วตาแดงเจ้ากีก้านี่ถ้าตกเขาตามันจะแดงแล้วมันจะดีดคนขี่ตกนะเนี่ย อ่ะยังไม่ยอมให้ขี่อีก เฮ้ย อย่าเพิ่งโกรธทำตกเขาเมื่อกี้ แหม ขี่ได้ยังอ่ะได้แล้วนะ ได้อย่างเนี้ยตาหายแดงยัง โอเคหายแดงหายโกรธแล้วแล้วนะเดี๋ยวขอขี่อีกที โอ้โห ขอโทษขอโทษที่ทำตกเขาเมื่อกี้ สไลด์ลงเขาแรงไปหน่อย โอเคเดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้านกันดีกว่า รู้ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเจ้าป่า หนึ่งในปัตตภีตัวจริง เดินไปไม่ต้องกลัวใครเลยเนี่ย ไม่มีใครมากล้ามาแหย่มเลยกัดทีเดียววงแตกอ่ะ กีก้าใน ตัวของพี่นี่แข็งแกร่งสุดในปัตตภีเลยป่ะตอนนี้ แต่ก็ยังไม่เจอแบบ ตัวเลเวลสี่ร้อยห้าสิบนะอันนี้รู้สึกว่าจะจับได้ตอน เลเวลสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับไม่ใช่ตัว max เต็มที่เนาะอยากจะเจอแบบตัว เลเวลสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็จับมาอีกทีเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้านไป ก็เรียบร้อยไขว้กับไททันวันนี้ผู้ชนะคือเรานั่นเอง โอเคก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการไขว้กันระหว่างเจ้ากีก้ากับเจ้าไททันนะเจ้ากีก้าของพี่ก็การันตีนะครับว่ามีความแข็งแกร่งเป็นหนึ่งในปัตตภีตอนนี้เลยขนาดเจอเจ้าไททันก็กัดแป๊บเดียวเดินหนีเลยแล้วกว่าจะตามมันเนี่ย stamina หมดเร็วไปหน่อยเนาะแต่ก็กัดแรงแป๊บเดียวมันก็นอนไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ